สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกานายชูชาติ ศรีแสงแชร์โพสต์เพลงผ้าปรภาคพร้อมภาพและข้อความใน Facebook ระบุว่าคนดีคิดดีทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนแม้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ยังมีผู้เคารพรักตลอดไป ขณะที่เพจเพลงผ้าประภาคโพสต์ข้อความเนื้อหาระบุว่าดาวล้อมเดือนรักยังอยู่ล้อมรอบคอยมอบรัก แม้ไร้พรรคไร้พลคนแบกหามรักยังคงเป็นรักสลักงามอยู่ในท่ามความรักสลักใจ ไร้หัวโขนโจรทยานการอำนาจ ใช่จะขาดความศรัทธาอัจฉาใส เพราะความดีที่สว่างอยู่ข้างใน ล้นฤทัยปรากฏให้จดจาน สิ้นวิถีศักดาตามหน้าที่แต่ศักดิ์ศรีแห่งใจนั้นไพศาล ก้าวลงจากตำแหน่งแห่งการงานก้าวขึ้นสู่ตำนานสุขสกาว กำซาบภาพอบอุ่นละมุนละเมียด งามด้วยเกียรติเบ่งบานทุกการก้าวงามกิริยาท่าทางอันพรั่งพราว งามหมู่ดาวพรั่งพร้อมที่ล้อมเดือน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ